ไม่อยู่เฉย ต่ายโต้กลับคนแซะหวงก้างพิธา ที่ออกสื่อบ่อยเพราะเหตุนี้หรอ มาฟังจ้า ใครว่าหิวแสงหวงก้าง ต้องบอกเลยว่าชื่อของนักแสดงสาวต่ายชุติมา ช่วงนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแส เป็นที่น่าจับตามองในสื่ออยู่ตลอด และบ่อยครั้งที่เธอโดนประเด็นดราม่าโจมตี ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด ล่าสุดสาวต่ายได้เปิดบ้านครั้งแรกผ่านรายการตีท้ายครัว ทางช่อง 3 พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตสามี ทิมพิธาที่ช่วงนี้ฮอตประหลอดแตกจนถูกเมาส์ว่าหิวแสงได้ออกสื่อบ่อย เรื่องนี้ต่ายเคลียร์ชัดว่าเราก็อยู่เฉยๆ แต่งานก็ติดต่อมาทำให้คนมองว่าเราเกาะกระแสอยากกลับมาวงการบันเทิง ความจริงไม่เคยเกาะเลย แค่ช่วงเขาหาเสียงเราก็ช่วยสนับสนุนเฉยๆ คนที่บอกว่าเราหวงก้างต่ายบอกว่าตอนที่เลิกกันมันอาจจะกระแสว่าเราออกมาพูดเรื่องไม่ดีแล้วทำไมตอนนี้มาสนับสนุน คือเราไม่ได้เกลียดกัน เราเล่าจากความจริงในสิ่งที่พูด เวลาเราเล่าไม่มีอารมณ์ใส่เข้าไปในคำพูด แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เจอมาว่าเขาเป็นแบบนี้ ความดีเขามี ความไม่ดีเขาก็มี เป็นเรื่องปกติ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ที่คุยกันก็เป็นเรื่องลูกสาวเป็นหลัก เรียนอะไรยังไง ไม่ได้ปรึกษาเรื่องส่วนตัวแล้วเลย